พุ่นพี่น้องกระเทียมป่า นี่ ปืด สวัสดีจ้าน้องมายามกระเทียมป่าหลังจากที่บ่ได้มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละจ้าพี่น้องตามมาเบิ่งว่ามื้อนี้ สิอัน งามปานใดพี่น้องหลังจากที่อัน คลิปที่แล้วบ่ค่อยอลังการ ตอนนี้เริ่มมาแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าแม่นี่ขอบอกว่าแม่นี่บ่ได้อัน ถ่ายทุกช็อตเด้อพี่น้อง วิดีโอมันอันจะได้บ่ต้องยาวนะพี่น้องเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเนาะพี่น้องแม่นี่ก็ถ่ายแต่อัน หม่องที่มันงามๆก็พอจ้ะพี่น้องบ่ได้มา ยาวบ่อยากมายาวจ้ะพี่น้อง จ้าตามมาเก็บนำกันจ้า เบิ่งน้ำตกอยู่ข้างหลังพี่น้อง <laughs> พุ่นพี่น้องกระเทียมป่า นี่ ปืด เอาจุ่มนี่ก่อนเลยพี่น้อง นี่ ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆพี่น้องหวาน มือเปลี่ยนบ่เป็นหยังเดี๋ยวล้างตามลำธารก็ได้ นี่ พอนี่บ่ต้องไปเอา นี่ นี่ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง เบิ่งเก็บแป๊บเดียว เก็บง่ายกว่ารอบที่แล้ว เมื่อสองรอบที่แล้วอยู่ แต่ถ้าอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็สิ โอ้ย สนุกเก็บแล้วพี่น้อง เล่าเอาเล่าเอาเลยแล้ว นี่ อึ๊บ นี่ ไปเบิ่งหม่องอื่นมาคือกันพี่น้อง หม่องย่างไปเก็บง่ายๆ แต่ก็ยังบ่ส่ำนี่ เพราะว่าตรงนี้เขาอุดมสมบูรณ์ เขาชุ่มชื้น เขาอยู่ติดกับอันน้ำตกเนาะพี่น้อง เขาก็เลยมาเร็ว นี่ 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 มื้อนี้เก็บไปหลายเติบอยู่ดอก แต่อาจจะบ่ได้ถ่ายทุกช็อตเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้เห็นทุกช็อต ถ้าเกิดสิถ่ายทุกช็อตมันก็ เสียเวลาในการเก็บ ฟ้าว เอาลูกไปฝากหมู่ไว้ โรงเรียนเขาปิดเทอมก็เลยไปฝากหมู่ไว้ เลยขอออกมาเก็บผู้เดียว สิเอาจัก กระตาหน่อยแล้วก็กระตาอันเอาเต็มกระตานี่ก็พอนี่กระตาอันนี้ โอ้ยเอาตรงนี้ก่อน ลาวเอาลาวเอาเลย นี่ เลือกเอามองที่มันอัน ลาวง่ายนี่จังสิ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิ พรึบหนาหูหนาตาแล้วพี่น้อง อันนี้มันแค่เริ่มต้น นี่ อึ๊บ นี่จุ่มนี่ ลาวมาหมดจุ่มเลยทีเดียว นี่ แล้วก็เอามีดตัดทีเดียวนี่ฉับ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  สลัดขี้ตมออก เดี๋ยวจังไปล้างในลำธารนี่พี่น้อง นี่ จุ่มนี่ ลาวเลย นี่ อึ๊บ เดี๋ยวเห็นอีกพุ่นทั้งพุ่น นี่ สำนีคันสมแสบรุ่นนี้ นี่ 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 เริ่มใหญ่แล้วก็เก็บง่ายขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ เล่าเอาเล่าเอาเลยพี่น้องเอา กวาดมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย พี่น้อง มองนี่แห้งหลาย จังสี่ก็แซ่บ นี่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  อึบอึบ นี่ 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 ขาวจั๊วะ เบิ่งนี่ ล้างก่อน เดี๋ยวจะไปล้างน้ำสะอาดที่บ้านอีก เอากระตานี่มาล้าง อึ๊บ โอ้ย โอ้ย ก้มๆเงยๆ ก้มๆเงยๆ แอวลั่นปัดลั่นปัดเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ไปให้หมู่อีกเพิ่น ผัดน้ำมันหอย เพิ่นกินบ่ได้หลาย <coughs> เก็บไปฝากหมู่ นี่ อึ๊บ จ้าพี่น้อง คลิปเก็บกระเทียมป่ามื้อนี้ก็ได้กระตาหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งตาจ้า ก็อีกตาน้อยเนาะพี่น้องนี่ เอาไปฝากหมู่ ให้เพิ่นผัดน้ำมันหอย เห็นเพิ่นจ่มอยาก นี่ พอแล้ว เมื่อยแล้ว แอวลั่นปัดลั่นปัดเลยพี่น้อง ก้มๆ เงยๆ ปวดหลังปวดแอวเนาะพี่น้อง คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กลับบ้าน เอาซ้อนกะต่าเลยไป